สวัสดีครับจากเพจ Watch Up เช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมารีวิว Luminox ตัวพิเศษนะฮะก็เป็นตัว Limited Edition ด้วยนะฮะตัวนี้แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ลูกค้าถามหากันเยอะมากจริงๆนะฮะตัวนี้ ก็เราจะให้ดูความอลังการของกล่องกันก่อนนะฮะนี่กล่องมองในกล้องอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะฮะ นี่ครับกล่องของ 0200 Series ครับ ก็ ขนาดความต่างค่อนข้างจะต่างกันมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็กล้องมันจะแคบนิดนึงฮะก็ให้ดู ความสูงที่ต่างและความใหญ่ที่ต่างนะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นอย่างที่แจ้งให้ทราบเป็นตัว Limited Edition เนี่ยก็มีความพิเศษมากๆนะฮะตัวนี้เป็นScott Cassell Special Edition นะก็คือ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักดำน้ำนะฮะก็มีการ ทำ Luminox รุ่น Limited ให้กับเขาเลยทีเดียวนะฮะใครสนใจยังไง เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะฮะ Scott Cassell นะฮะก็เรามาดูกันที่นาฬิกาดีกว่านะครับผม ครับก็กล่องอลังการอย่างนี้นะฮะก็ข้างนอกก็จะเป็นกล่องกระดาษลักษณะนี้นะฮะถ้าเราเปิดออกมานะฮะ ก็ด้านในเปิดกันเสร็จแล้วนะฮะ นี่ครับก็ด้านในจะเป็นกล่องพลาสติกอย่างนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะอลังการมากจริงๆครับผมไม่เคยเจอ Luminox ที่อลังการขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ก็ทั่วๆไปนะครับก็ 0200 Series อย่างที่ทราบเนี่ยกล่องก็จะเป็นกล่องผ้าแบบนี้นะฮะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล่องพลาสติกด้านในนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูดีกว่านะครับ นี่ครับ อลังการงานสร้างครับผม ความเจ๋งของตัวนี้เนี่ย ก็คือนี่นะฮะ เขาเป็น limited ที่มี สายมาให้ ถึง3สายเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียด detail กันเลยนะฮะก็เริ่มจากที่นาฬิกานะฮะแกะกล่องกันสดๆให้ชมเลยนะฮะ นี่ครับ เป็น หน้าส้มนะผมตัวนี้ก็ขออนุญาตแกะพลาสติกจะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นหน้าส้มค่อนข้างสวยงามมากนะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆโดยพื้นฐานแล้วเป็นตัว3059นะครับก็เป็นหน้าส้มแต่ว่าจะเป็น limited นะฮะตัวนี้ก็จะมี set box เข้ามานะครับผม นี่ครับ ก็จะอยู่ในซีรีส์ของ3954นะฮะ ก็ตัวสายเนี่ยที่ติดมากับตัวเรือนเลยเนี่ยก็จะเป็นสายยางธรรมดาของ Luminox นะฮะก็จะเป็นสายของ3050 Series นะฮะก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมี มีป้ายนะฮะ ก็จับแจ้งอยู่ว่าเป็น 3059 เซตนะครับผมก็จะเป็นตัว Limited นะฮะเดี๋ยวเรามาดูที่ อุปกรณ์อื่นกันเลยนะฮะ ก็อันดับถัดมานะครับก็จะเป็น สายนาโต้นะครับผม เป็นสายนาโต้แท้จาก Luminox เลยนะฮะก็จะเป็นผ้าไนลอนนะครับผมก็จะมีความทนทานค่อนข้างสูง นะครับก็ใส่ค่อนข้างจะสบายนะครับแล้วก็หลายๆท่านที่กลัวว่าจะเหม็นเนี่ยก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะสายไนลอนก็ค่อนข้างระบายอากาศได้โอเคเลยอยู่นะครับผม ประมาณนี้ส่วนสายถัดมาก็จะเป็นสายผ้านะฮะก็จะมีตีนตะขาบอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับผม ก็ ประมาณนี้แล้วก็จะมีโลโก้อยู่2ฝั่งนะครับด้านหนึ่งเป็น Luminox แบบนี้นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น สัญลักษณ์ เป็นลักษณะน่าจะเป็นปลาหมึกนะฮะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมของทาง Luminox เลยนะครับส่วนสายเนี่ยถ้าเปลี่ยนแล้วลักษณะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยก็ลองดูที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะเรามีทำ เปลี่ยนสายแล้วก็ถ่ายเป็นรูปไว้ให้กับลูกค้าดูแล้วนะฮะประมาณนี้ครับผมอีกอันนึง ตัวนี้ก็เป็นความเจ๋งที่ผมมองว่า แปลกดีแล้วก็เจ๋งดีนะฮะตัวนี้หลายๆท่านงงด้านหนึ่งเป็น buckle นะอีกด้านหนึ่งเป็นด้านเปล่าๆเอามาทำอะไรตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นแหวนด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันเอาไว้ เพิ่มความยาวนะฮะ ก็คือในกรณีที่ใครมีขนาดข้อมือค่อนข้างใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถเพิ่มความยาวเข้าไปได้นะฮะประมาณนี้นี่นะครับใส่เข้าไปก็จะเพิ่มความยาวเข้าไปอีกนะฮะ สาย Luminox ของเราก็จะ ยาวเข้าไปอีกนะฮะก็คงคาดว่าคงไม่มีใคร ที่จะต้องมายาวขนาดนี้ <laughs> ครับผมประมาณนี้ครับผมแล้วก็ที่สำคัญ มีอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเข็มทิศนี่เองตามแบบฉบับของ Luminox เลย นะฮะก็จะเป็นเข็มทิศ อย่างนี้นะครับ เข็มทิศเนี่ยสามารถใส่เข้าไปในสายได้เลยนะฮะ สายของเราเดิมที่เป็นสายยางนะฮะก็สามารถใส่เข็มทิศเข้าไป ก็ใส่เป็นลักษณะมีเข็มทิศด้วยก็เท่ไปอีกแบบนะฮะบางคนได้ใช้งานจริงด้วยบางคนไม่ได้ใช้งานจริงนะฮะก็ สวยไปอีกแบบนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราต้องเปลี่ยนสายเยอะแยะมากมายไปหมดสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งนี้นะฮะอุปกรณ์เปลี่ยนสาย จากทาง Luminox เลยก็คือเป็นไขควงสำหรับการเปลี่ยนสายนะฮะหัวก็จะ เป็นหัวสำหรับการเปลี่ยนสายลักษณะนี้นะฮะส่วน ก็จะมีสกรีนลายโลโก้ Luminox อยู่ตรงนี้นะฮะในกล้องอาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่ ก็อย่างที่เห็นกันนะฮะก็เป็นไขควงคุณภาพค่อนข้างสูงเวอร์เหมือนกันนะฮะผมจับแล้วผมก็เฮ้ยอยากได้เองเลยแต่ว่า ก็คงต้อง จัดเซตนี้มาด้วยตัวเองแล้วนะ <laughs> ก็เป็นไขควงจากทาง Luminox เลยที่ขึ้นชื่อว่าเจ๋งเรื่องเกี่ยวกับการทำนาฬิกาสวิสเนี่ยก็คงไขควงก็คง ต้องเจ๋งตามๆกันนะฮะประมาณนี้ครับผม ส่วน ภายในกล่องเนี่ยก็จะมี อย่างอื่นเพิ่มเติมนะก็คือด้านล่าง แน่นอนขาดไม่ได้ก็จะเป็นใบรับการนำบัตรร้านของเรานะฮะ Watch Up นะครับผม ส่วนอันดับถัดมาก็จะเป็นหนังสือคู่มือแบบหนังสือคู่มือของ Limited Edition นะก็เป็นของ Scott Cassell เป็น Special Edition เลยนะฮะตัวนี้ก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆอยู่นะฮะก็ จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นแล้วก็จีนอะไรเงี้ยนะฮะผมไม่มั่นใจภาษาไทยไม่มีนะฮะแต่ว่าก็ ลองอ่านแปลภาษาอังกฤษกันดูนะฮะว่าใครอยากรู้ว่าเขามีความสำคัญอะไรที่ตรงไหนนะฮะคนนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับขาดไม่ได้ก็จะเป็นหนังสือคู่มือของรุ่นนี้นี่เองนะครับผม ประมาณนี้ครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ หายากมากๆนะฮะในตลาดประเทศไทยผมเชื่อเลยว่าค่อนข้างที่จะ ไม่มีใครขายเลยดีกว่านะฮะเราก็จัดมาให้ลูกค้าแบบสวยงามสวยงามนะฮะตัวนี้ ก็ สายตัวที่1นะฮะก็เป็นสายผ้าอย่างนี้นะครับผม ส่วนสายตัวที่2นะครับ ก็เป็นสาย นาโต้เป็นไนลอนนะครับสวยงามอย่าลืมนะครับลองไปดูในคอมเมนต์กันดูนะฮะว่าสายที่เปลี่ยนแล้วเป็นยังไงเท่ขนาดไหน สายตัวที่3คือสายยางธรรมดานะฮะแล้วก็จะมีตัวเพิ่มความยาวเปลี่ยนสายนะฮะแล้วก็จะมีเข็มทิศเข้ามามีไขควงเข้ามาแล้วก็มีหนังสือคู่มือไปรับกัน ถ้าไม่ครบ อย่าไปซื้อนะฮะ <laughs> ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากจริงๆนะผมก็ ผมคันมากเลยผมมีนาฬิกาเยอะเกินไปแล้วนะฮะก็คิดว่าเรือนนี้ก็คงจะเก็บด้วยนะฮะด้วยความที่ ความสวยงามของเขานะฮะ แล้วก็ detail นาฬิกาเนี่ยก็เป็น 3050 ซีรีส์นะฮะตัวนี้ก็ขนาดตัวเรือน 43 มิลนะครับเครื่อง Analog Quartz นะฮะเป็น Swiss Made ทั้งเรือนตามแบบฉบับของ Luminox สายก็ถ้าเป็นยางก็คือเป็นซิลิโคนนะฮะตัวนี้ก็นุ่มๆมือสบายๆนะฮะสำหรับหลายๆท่านที่ บอกว่าสายมันชอบขาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ต้องห่วงเรามี สามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมตัวนี้ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่านะฮะก็จากเพจ Watch Up เช่นเคยนะครับ นาฬิกา เบาๆสบายๆราคามิตรภาพนะฮะเราก็ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวเลยเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษจริงๆ limited จริงๆนะฮะยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ